มาพบกันอีกแล้วนะครับกับวิศวกร3น้ำฮะโลกแห่งการผลิตน้ำดีในวันนี้นะครับเสนอตอนระบบ RO ครับ Reverse Osmosis ครับ โดยระบบเครื่องกรองน้ำแบบระบบ RO นะฮะเป็นเครื่องกรองน้ำอุตสาหกรรมที่มีความละเอียดในการกรองที่เล็กมากๆครับขนาดเพียงแค่ 0.0001 ไมครอนครับเรียกว่ามีขนาดเล็กกว่าเส้นผมของคนเราถึง 500,000 เท่าครับเพราะปกตินะเส้นผมจะมีขนาดประมาณ 50 ไมครอนครับโดยการกรองแบบระบบ RO นะครับจะเป็นการทำการกรองผ่านเยื่อชนิดพิเศษครับที่เราเรียกว่า RO membrane นะครับฉะนั้นนะฮะสามารถมั่นใจได้ 100% ครับว่าเครื่องกรองน้ำระบบ RO นะครับมีประสิทธิภาพในการกรองน้ำดีอย่างแน่นอนครับโดยในวิดีโอนะครับผมตัด 3 มิติให้ดูนะฮะจะแสดงถึงการซ้อนกันนะครับของ membrane RO นะฮะชนิด Spiral Wool นะครับที่มีการซ้อนกันมากกว่า 1,000 layer นะฮะโดยน้ำ permeate นะครับแปลว่าน้ำที่ผ่านการกรองมาแล้วนะครับจะไม่มีไวรัสแน่นอนครับเพราะขนาดของไวรัสใหญ่กว่ารูกรองของ RO membrane นั่นเองครับนี่เลยฮะเราโชว์ 3 มิติให้ดูเลยนะครับว่าขนาดของไวรัสนะครับจะมีขนาดใหญ่กว่าขนาดโมเลกุลของน้ำประมาณ 100 เท่าครับและขนาดของแบคทีเรียฮะจะมีขนาดใหญ่กว่าโมเลกุลของน้ำประมาณ 10,000 เท่าเลยทีเดียวครับเอาละครับเราไปดูทิศทางการไหลของน้ำนะฮะเวลาไหลมาที่เยื่อกรอง membrane นะครับของ RO ที่เราเรียกชนิดว่าเป็นชนิด Spiral Wool นะฮะ โดย permeate water นะครับคือน้ำสะอาดนะครับจะไหลเข้าสู่ตรงส่วนตรงกลางนะฮะรูตรงกลางนะครับและ concentrate water นะฮะคือน้ำ reject นะครับหรือน้ำที่สกปรกนะครับจะออกทางด้านข้างครับซึ่งกระบอกนะฮะที่เอาไว้ใส่ RO membrane หรือไส้กรองนะครับเราจะเรียกว่า pressure vessel นะครับสีขาวๆด้านนอกนะฮะโดยในภาพนะฮะลูกศรสีน้ำเงินคือน้ำดีครับและลูกศรสีม่วงคือน้ำที่ reject ออกมาครับจากระบบ RO ฮะซึ่งในวิดีโอนะครับจะแสดงตัวอย่างของ RO plant นะครับของโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งนะฮะโดยราคาของเครื่องกรองน้ำ RO แต่ละที่จะไม่เท่ากันครับขึ้นอยู่กับว่าระบบอุตสาหกรรมของท่านเป็นแบบไหนนะฮะและต้องการกำลังการผลิตกี่ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงครับโดยขั้นตอนแรกนะครับผมแสดงให้ดูทิศทางการไหลของน้ำนะครับก่อนจะเข้าเครื่องระบบ RO นะฮะต้องมีปั๊ม RO High Pressure นะครับสูบน้ำด้วยแรงดันสูงนะฮะเข้าสู่ membrane RO นะครับถือว่าเป็น stage ที่1นะฮะหรือเราเรียกว่าเป็นการกรองขั้นแรกนะครับโดยขนาดของ RO High Pressure ปั๊มนะครับจะมีแรงดันเท่าไหร่นะฮะขึ้นอยู่กับคุณภาพน้ำดิบของท่านนั่นเองนะครับก่อนที่จะเข้าเครื่องระบบ RO ครับและที่สำคัญนะฮะขึ้นอยู่กับค่า TDS นั่นเองครับ Total Dissolved Solid ครับของแข็งละลายน้ำทั้งหมดนั่นเองครับ เอาละฮะผมยกตัวอย่างสักเคสหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับการกรองด้วยระบบ RO นะครับไปดู Operational Flow Diagram ของ RO โดยทั่วไปเลยนะฮะซึ่งปกตินะครับ RO นะฮะจะออกแบบไว้ อยู่ในลำดับท้ายๆนะครับของการกรองน้ำสะอาดนะฮะ โดยปกตินะครับก่อนเข้าระบบ RO นะครับต้องมีระบบ Pre-treatment นะฮะซึ่งจะออกแบบ Pre-treatment แบบไหนบ้างนะฮะก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของน้ำหรือชนิดของน้ำดิบนั่นเองครับซึ่งระบบ Pre-treatment ทั่วไปนะฮะก็จะนิยมใช้ถังกรองทรายนะครับถังกรองคาร์บอนและถังกรองเรซินนะฮะเป็น conventional system เบื้องต้นนะครับหลังจากที่น้ำดิบนะฮะผ่านระบบ pre-treatment มาแล้วเบื้องต้นนะฮะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับสำหรับระบบ pre-treatment ที่สำคัญที่สุดของระบบ RO นะครับคือระบบการกรอง cartridge filter นะครับด้วยความละเอียด 5 ไมครอนครับหลังจากน้ำนะฮะได้ผ่านระบบ 5 ไมครอนมาแล้วนะครับน้ำเหล่านั้นก็จะมีคุณสมบัติดีพอที่จะเข้าสู่ระบบ RO ต่อไปฮะ ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับด้วยความละเอียดของรูกรอง RO นะฮะ 0.0001 ไมครอนนะครับคุณสมบัตินี้เองครับทำให้สารละลายสิ่งปนเปื้อนต่างๆนะฮะเช่นโลหะหนักผงซักฟอกปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงสารตะกั่วต่างๆนะฮะที่มีขนาดใหญ่กว่ารูกรองนะครับไม่สามารถแทรกตัวเล็ดลอดผ่านเยื่อกรองนี้ไปได้นะฮะจะมีแต่เพียงน้ำบริสุทธิ์เท่านั้นนะครับที่จะสามารถซึมผ่านไปได้นะครับสิ่งปนเปื้อนนะฮะจะถูกดักไว้ในเยื่อกรองทั้งหมดครับและนี่นะฮะคือเหตุผลนะครับที่ทำให้น้ำ RO นะครับมีความสะอาดสูงมากๆนะฮะมีค่าการนำไฟฟ้านะครับและค่า TDS ค่อนข้างต่ำมากๆครับเป็นเหตุผลที่หลายโรงงานอุตสาหกรรมครับนิยมใช้น้ำ RO นะครับไปเข้าสู่กระบวนการของ process ในโรงงานต่อไปครับสอบถามข้อมูลทั่วไปนะฮะเกี่ยวกับระบบ RO นะครับติดต่อได้ตามเบอร์โทรท้ายคลิปครับแล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะครับให้วิศวกร3น้ำเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับแล้วพบกันใหม่